สวัสดีครับนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับ อ่า power เป็น class D สี่ channel นะครับ อาการก็คือเสียงไม่ดัง ตัวนี้ก็คือ ไอ ซี ระเบิดมานะครับ ตอนนี้ ไอ ซี ระเบิดมา แต่ว่าปัญหาหลักๆนะครับ ถ้า ไอ ซี ไม่พังนะครับ ถ้า ไอ ซี ไม่พังแล้วอยู่ดีๆนะครับ power ก็เงียบไปเลยนะครับ บาง channel นะครับ ไม่ใช่ทุก channel นะครับ อ่าจังสังเกตนะครับ มันจะมี R นะครับ ตัวต้านทาน นะครับ สิบ โอห์มนะครับ มันจะมีตัวต้านทานตัว สิบ โอห์ม ไอ้ค่าเนี้ยมันชอบไหม้นะครับ ไหม้แล้วก็ทำให้เสียงไม่ออก นะครับ เป็นบาง channel นะครับ ไม่ออกก็คือไม่ออกเป็นคู่นะครับ ไม่ใช่ออกแค่ channel เดียว หรือไม่ออก channel เดียวนะครับ ถ้าไม่มีเสียงก็คือจะไม่มีเป็นคู่เลยนะครับ จะเป็น R สิบ โอห์ม เป็น R ที่มันเขียนหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ สองตัวนี้จะมีอยู่ตัวนี้หนึ่งตัว นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับสำหรับ power ตัวนี้ นะครับ เปลี่ยนแค่ R ตัวนี้นะครับ ถ้า power เสียงไม่ดัง เนี่ยเป็นสิบโอห์มแบบนี้ก็ได้นะครับ ใส่ นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ